หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับการใช้เครื่องยนต์สันดาปในงาน Logistics ครับเป็นเรื่องของ EV ที่มีต้นทุนในการใช้งานที่ต่ำกว่า ต้องคิดไว้เสมอเลยนะครับว่าเราไม่ได้ชาร์จ EV แค่คัน สอง คัน แต่ต้องชาร์จเป็น สิบ สิบ คันนะทั้งวัน แล้วก็ชาร์จพร้อมกันอาจต้องทีละ ห้าหก คันขึ้นไป Terra สามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายในระยะเวลาแค่ แปด นาทีเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ ผมทศทิพย์สุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing โดยบริษัท Green World Media และคุณกำลังอยู่กับรายการ Super Source รายการแนะนำสินค้าและบริการด้านอุตสาหกรรมครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าการใช้งาน EV ในชีวิตประจำวันของทุกวันนี้เนี่ยแตกต่างจากเดิมมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่สถานีชาร์จหาได้ง่ายมากขึ้น ตัวรถเองก็มีราคาที่ถูกลง แล้วก็มีตัวเลือกในการใช้งานในตลาดที่หลากหลายเป็นอย่างมากเลยครับ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งครับในภาคธุรกิจเนี่ยการพัฒนา EV เรียกได้ว่ามีความเข้มข้นสูงกว่าตลาดคอน sumer อีกครับผม ทั้งในเรื่องของรถบรรทุกไฟฟ้าขนาดใหญ่ เทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติ ไปจนถึงโซลูชันการบริหารจัดการกองยานพาหนะต่างๆเนี่ยก็ทยอยเปิดตัวกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับ แต่ปัญหาสำคัญอย่างเดียวเลยครับที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยยังลังเลในการใช้งาน คือประเด็นของระยะเวลาที่ใช้ในการประจุพลังงานนั่นเองครับและเพื่อแก้ pain point ตรงนี้นะครับผู้ผลิตก็ได้พัฒนาโซลูชันขึ้นมาหลากหลายเลยครับแต่หลักๆเนี่ยตอนนี้ก็จะมีอยู่ สอง แบบที่เห็นกันในตลาดนะครับแบบแรกก็คือแบบ swappable battery นะครับหรือการที่ถอดเปลี่ยนแบตได้เหมือนมือถือสมัยก่อนครับแต่ปัญหาสำคัญเลยนะครับของพวก swappable battery เนี่ยก็คือการสำรองแบตเตอรี่ไว้ในสถานีแต่ละสถานีเนี่ยต้องสำรองไว้จำนวนมาก การลงทุนที่เกิดขึ้นก็จะเป็นการลงทุนที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง และอีกวิธีนะครับเป็นวิธีที่มีความนิยมมาก แล้วก็มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องเลยครับก็คือเทคโนโลยีในกลุ่มของ EV Charger หรือว่าระบบประจุพลังงานที่มีความเร็วสูงนั่นเองครับ ซึ่งในตลาดนะครับก็มีให้เลือกใช้ทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี กระแสตรงและกระแสสลับกันเลยทีเดียวครับ นอกจากเรื่องของรูปแบบไฟฟ้าอย่าง AC/DC นะครับก็มีเรื่องของพอร์ตของยานยนต์ไฟฟ้าอีกครับ แต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์ก็เลือกใช้มาตรฐานที่แตกต่างกันเหมือนกับหัวชาร์จ ยู เอส บี เรานี่แหละครับ บางเจ้าก็ใช้ ยู เอส บี Type-C บางเจ้าก็ใช้ Lightining และในกรณีของ EV นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Type วัน Type ทู CHAdeMO CCS1 CCS2 GB/T หรือนะครับเทคโนโลยีการชาร์จแบบเฉพาะของ Tesla นอกเหนือจากความหลากหลายในเรื่องของหัวชาร์จนะครับยังไม่รวมถึงมาตรฐานของระบบไฟฟ้าแล้วก็เทคโนโลยีที่แต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์เนี่ยเลือกใช้งานกันอีกด้วย ด้วยการที่ตลาด EV ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าบูมมากๆเลยครับทำให้ราคาที่แตกต่างของทั้ง EV Charger และตัวรถเนี่ยก็ส่งผลกระทบถึงมาตรฐานความไวในการชาร์จ และความปลอดภัยในการใช้งานอีกด้วยครับพอเรามามองกันถึงในภาคของธุรกิจนะครับที่ต้องการทำ EV Fleet เนี่ยต้องคิดไว้เสมอเลยนะครับว่าเราไม่ได้ชาร์จ EV แค่คัน สอง คัน แต่ต้องชาร์จเป็น สิบ สิบ คันนะทั้งวัน แล้วก็ชาร์จพร้อมกันอาจต้องทีละ ห้าหก คันขึ้นไป ลองคิดดูครับว่าโหลดไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมีปริมาณมากเท่าไหร่ พอเราวางตู้ชาร์จกันไว้ใกล้ๆกันหมดเนี่ยการใช้งานพื้นที่จะเป็นยังไง ความร้อนที่เกิดขึ้นเองกับ EV Charger หรือว่าโหลดของสายไฟที่เกิดขึ้นสำหรับกลุ่มของตู้ EV Charger เหล่านี้ประเด็นของแรงดันไฟฟ้าที่จะประจุเข้าแบตเตอรี่อีก สิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่ต้องคิดให้หมดและคิดให้ถี่ถ้วนกันเลยทีเดียวครับ อย่าลืมนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยก็เคยมีเคสของ EV เนี่ยที่ชาร์จอยู่แล้วก็ไฟลุกไฟไหม้บ้านกันมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรื่องประเด็นของความปลอดภัยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมหรือธุรกิจต่างๆนะครับภาค Logistics เนี่ยความเสียหายเนี่ยไม่ได้อยู่แค่หลักล้านแน่ๆครับการเลือกใช้ EV Wall Charger จึงมีเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด วันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกับ EV Charger ที่เด็ดครับ ที่ใช้เวลาชาร์จพลังงานนะครับไม่ถึง สิบ นาที แต่สามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยครับ นั่นคือ EV Charger Series Terra นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากจะชาร์จเร็วนะครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยถ้าคุณได้รู้จักแบรนด์นี้นะนั่นคือแบรนด์ ABB ครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟฟ้าและเทคโนโลยี automation สำหรับงานอุตสาหกรรมนั่นเองครับผม ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในเรื่องของระบบไฟฟ้าที่มีมาเป็นเวลานานของ ABB นะครับ เขาให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพในการใช้งานครับ ที่มาพร้อมกับมาตรฐานอย่างมาตรฐาน CE ซึ่งเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าจากยุโรปครับทำให้มีความปลอดภัยในการใช้งานในระดับสูง โดยในส่วนของการชาร์จไฟเนี่ย Terra สามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายในระยะเวลาแค่ แปด นาทีเท่านั้นเองครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีปัจจัยหลายอย่างในการคำนวณเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของโมเดล EV เงื่อนไขในการประจุเฉพาะของแต่ละรุ่นที่ต้องพิจารณาถึงด้วยครับ Terra EV Charger จาก ABB นะครับ มีเลือกใช้งานทั้งแบบแขวนผนังและแบบตู้ เลือกใช้ได้เลยครับ ตามความพร้อมของพื้นที่ที่คุณมี แน่นอนครับว่าพอเป็น ABB เนี่ยเรื่องชาร์จมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เราคาดหวังได้สำหรับอุปกรณ์คุณภาพสูงอยู่แล้ว และที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับคือความสามารถในการควบคุมระยะไกลจาก Terra EV Charger ครับทำให้คุณไม่ต้องอยู่หน้างานในการที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ การบริหารจัดการข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงนะครับการซ่อมบำรุง และอีกที่เด็ดหนึ่งเลยนะครับของ Terra EV Charger เนี่ยก็คือการที่เขาสามารถให้เราเลือกใช้หัวชาร์จได้ สอง แบบเลยครับ ก็คือ CCS และ CHAdeMO ต้องบอกว่า สอง แบบนี้นะครับเป็น สอง แบบที่มีการใช้งานมากที่สุดในตลาดปัจจุบันครับ Terra EV Charger นะครับแบ่งเป็น สอง รุ่นครับ โดยรุ่นแขวนผนังเนี่ยมีชื่อว่า Terra DC Wallbox รองรับเทคโนโลยี Quick Charge ประหยัดพื้นที่ติดตั้งง่าย มาพร้อมกับมาตรฐาน IP54 กันน้ำและกันฝุ่น ตัวเครื่องเองเนี่ยมีระบบป้องกันกระแสไฟเกินและกระแสไฟกระชาก รองรับการประจุพลังงาน สอง ขั้นต่อเครื่องเลยครับ โดยมีสเปคคร่าวๆดังนี้ครับ การใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็มีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ หรือในกรณี peak ก็คือ ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ที่ หกสิบ แอมป์ครับ การใช้ประจุไฟฟ้าถ้าเป็นหัวชาร์จแบบ CCS เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยยี่สิบ โวลต์ DC ถ้าเป็น CHAdeMO จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย โวลต์ DC ครับ และสำหรับรุ่นตู้ชาร์จนะครับแบบที่เราเห็นกันตามปั๊มน้ำมันหรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะมีชื่อว่า Terra หนึ่งแปดสี่ Charger ครับถูกออกแบบมาให้มีความหลากหลายในการใช้งานสูงมากเลยครับ สามารถปรับแต่งการใช้งานได้ตามต้องการรองรับหัวชาร์จ CCS CHAdeMO และที่สำคัญครับรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ด้วยครับ ตัวเครื่องนะครับยังรองรับการอัปเกรดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วยครับ และที่สำคัญเลยครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีความทนทานต่อสภาพอากาศสูงมากครับ สามารถวางไว้ตากแดดตากฝนได้โดยปลอดภัยไม่ต้องกังวลครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขามาพร้อมกับปุ่มหยุดฉุกเฉินครับในกรณีที่เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น สเปคการใช้งานมีคร่าวๆดังนี้ครับสำหรับกำลังในการประจุนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ครับหรือประจุพร้อมกัน สอง คันเนี่ยจะอยู่ที่คันละ เก้าสิบ กิโลวัตต์ในการประจุปกติครับแต่ในกรณีของการใช้งานหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ต่อ หนึ่ง คันครับแต่ถ้าชาร์จพร้อมกัน สอง คันเนี่ยก็จะตกคันละ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ครับผมการใช้ประจุไฟฟ้านะครับในส่วนของหัวชาร์จ CCS เนี่ยรองรับสูงสุด เก้าร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี ครับในส่วนของ CHAdeMO เนี่ยรองรับสูงสุดถึง ห้าร้อย โวลต์ ดี ซี ครับผมในการใช้งาน Terra EV Charger จาก ABB นะครับต้องบอกว่าเหมาะสำหรับ EV Fleet อย่างมากเลยครับเพราะว่าเริ่มต้นด้วยความสามารถในการประจุไฟฟ้าอันรวดเร็วในขณะที่สามารถชาร์จพร้อมกันได้ตู้ละ สอง คันเลยนะครับทำให้ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งและใช้งาน สมมุติถ้าต้องวิ่งรถรอบละ สิบ คันนะครับมีเครื่องชาร์จ ห้า เครื่องเนี่ยก็เพียงพอต่อการประจุพลังงานสำหรับการใช้งานในพื้นที่ครับเพราะระยะเวลาการประจุพลังงานนะครับแค่ สิบ กว่านาทีเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานในจังหวัดหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงแล้วครับผมดังนั้นนะครับปัญหาที่ว่า EV ชาร์จนานเนี่ยก็จะหมดปัญหาไปครับเทคโนโลยีและนวัตกรรมจาก ABB เนี่ยช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการ EV Fleet พลังงานต่างๆการซ่อมบำรุงรวมไปถึงนะครับช่วยควบคุมต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยที่คุณได้จากการใช้งานผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนั่นเองครับหากลองสังเกตกันดูดีๆนะครับการใช้งาน charger สาธารณะเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อนครับแต่ในปริมาณที่มีเนี่ยก็ต้องบอกว่าจำกัดมากครับถ้าเปรียบเทียบกับสเกลที่จะต้องเกิดขึ้นในการใช้งานจริงและเราก็ไม่สามารถแน่ใจด้วยนะครับว่ามาตรฐานของ charger สาธารณะเนี่ยไว้ใจได้ไหมอย่างในเคสต่างประเทศนะครับเราก็เคยพบว่าการชาร์จสาธารณะเนี่ยก็อาจจะมีคนมาถอดสายออกเพราะว่าเขาจะเอาไปเสียบแทนรถเขาก็มีครับในกรณีนะครับถ้าคุณทำธุรกิจคงมีปัญหาไม่น้อยใช่ไหมครับและถ้าเรามองให้ลึกลงไปกันอีกนะครับในส่วนของธุรกิจ Logistics เองเนี่ยก็ไม่ได้มีสถานีชาร์จสาธารณะขนาดใหญ่มากพอที่จะรองรับ EV จำนวนมากได้ในครั้งเดียวดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จพลังงานในบ้านของ EV หรือว่าการใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความต้องการความปลอดภัยระดับสูงและมีการประจุพลังงานพร้อมกันการใช้งาน charger ที่มีคุณภาพนะครับจะเป็นการรับประกันความปลอดภัยของตัวรถแบตเตอรี่เสถียรภาพความสามารถในการทำงานได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงความปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐานของสถานที่นั้นๆได้เป็นอย่างดีเลยครับเพราะอย่างไรเสียนะครับคุณก็คงไม่เลือก charger ที่ไม่ดีสำหรับการใช้งานของคุณเองถูกไหมฮะ สำหรับผู้ประกอบการนะครับที่กำลังมองหาความยั่งยืนให้กับธุรกิจ หรืออยากเปลี่ยนมาใช้ EV เพื่อลดต้นทุนที่เกี่ยวข้องต่างๆ Terra EV Charger จาก ABB เนี่ยเป็นความคุ้มค่าของธุรกิจที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้เลยครับในยุคสมัยนี้ เพราะสะดวกทั้งการใช้งานในระยะสั้นและระยะยาว สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งในท้องตลาดในรูปแบบที่จับต้องได้ครับไม่ว่าจะเป็นค่าเชื้อเพลิง ค่าซ่อมบำรุง และความปลอดภัยในการใช้งาน และสำหรับธุรกิจที่ดำเนินนโยบาย บี ซี จี หรือนโยบายความยั่งยืนต่างๆเนี่ย Terra EV Charger นะครับจะช่วยสนับสนุนให้การใช้พลังงานสะอาดในเกิดขึ้นได้จริงครับผม หากคุณสนใจ Terra EV Charger จาก ABB นะครับสามารถติดต่อบริษัท Bangkok Absolute Electric and Con จำกัดมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากครับในเรื่องระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม อาคารสำนักงานที่อยู่อาศัยห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับทำให้เขาเข้าใจเลยครับว่าความต้องการในการใช้งาน EV ในพื้นที่เหล่านี้เขาจึงสามารถให้คำปรึกษาและก็ให้การสนับสนุนได้อย่างเฉียบขาดเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณกำลังมองหาการใช้งาน EV Wall Charger Terra จาก ABB เนี่ยคุณสามารถติดต่อที่บริษัท Bangkok Absolute Electric and Con เลยครับผมสุดท้ายนะครับ ก่อนฝากกันไปผมขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง Factory Choice เพื่ออัปเดตนวัตกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมในครั้งต่อๆไปครับ และยังมีโปรโมชั่นดีๆจากเว็บไซต์ factory easy dot com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ